สวัสดีค่ะ พบกันคลิปนี้เพื่อนๆจะได้ชมบรรยากาศของเมืองหนาวในช่วงกลางฤดูใบไม้ผลิและแหล่งพักผ่อนที่สวยงาม มาติดตามชมกับ KT นะคะ เป็นบรรยากาศในช่วงเดือนเมษายนค่ะ ที่มีอุณหภูมิเฉลี่ยไม่เกิน 20 องศา สภาพอากาศดีมาก ไม่ร้อนไม่หนาว ต้นไม้เริ่มผลิดอกออกใบ สีสันสวยงามตา จึงอยากให้เพื่อนๆได้ชมกัน มีดอกไม้มากมาย สวยงามแปลกตาจนนับไม่ถ้วน ที่เพื่อนๆจะได้ชมจากคลิปนี้ กวานซานซากุระออกดอกสองชั้น แตกต่างจากไม้อื่น บานหลังเชอร์รี่บลอสซัมร่วงโรย ต้นโอ๊กแตกใบอ่อนเป็นสีส้มสวยงามก่อนเติบโตเป็นสีเขียว อาซาเลีย กุหลาบพันปี ออกดอกสีฉูดฉาดต้อนรับสปริง เพิ่มความมีชีวิตชีวา แบล็กโลคัสหรือตั๊กแตนดำ ออกดอกเป็นพวงระย้าสวยงามน่ามอง ตัดกับสีเขียวของต้นไม้อื่น เมเปิลแดงญี่ปุ่น อยู่เคียงข้างกับสกาเลตเรดไพทอน และเรดด็อกวูด พริ้วไหวไปตามลม สีชมพูอมแดงของไอริส รูปร่างสวยแปลกดึงดูดตา หันมาดูดอกไอริสสีม่วงกลิ่นหอมอ่อนๆ มีไฮยาซินท์เบลอยู่ข้างล่าง เคมีเลียซาซันควาสีชมพูบานเย็น สีขาวใสของไวท์พิงค์ทรี ต้นไม้ดอกหิมะ หลังจากเพื่อนๆได้ชมดอกไม้สวยงามแล้ว มาดูทะเลกันค่ะ ตรงนี้เรียกว่า Yorktown Beach หรือหาดยอร์ก ก่อนจะถึงชายหาดก็จะมีอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิยอร์คทาวน์ด้วย ตั้งตระหง่านอยู่บนฝั่งแม่น้ำยอร์กเลย เป็นอนุสาวรีย์หินอ่อนค่ะ ที่สร้างขึ้นเป็นสัญลักษณ์ของชัยชนะของอเมริกาและฝรั่งเศส เพื่อรำลึกถึงการยอมจำนนของนายพลชาวอังกฤษ ที่ถือเป็นการสิ้นสุดการต่อสู้สงครามปฏิวัติในอเมริกา และได้ชื่ออย่างเป็นทางการว่าสหรัฐอเมริกาเป็นประเทศเอกราช และนี่เป็นหาดยอร์คทาวน์ หรือเราเรียก Yorktown Beach เป็นหาดเล็กๆค่ะ ที่สวยงามบนพื้นที่ 2 เอเคอร์ ริมแม่น้ำยอร์ก มีพื้นที่ทรายสีขาวขนาดใหญ่ และพื้นผิวน้ำที่ดูสงบและอ่อนโยน จะมีที่จอดรถ ทำให้เดินทางสะดวกไปมาง่าย และมีรถส่งฟรีจากตัวเมืองมายังหาดที่เราสามารถนั่งได้ด้วย มีจุดอาบน้ำ ล้างตัวหลังจากเล่นน้ำ มีห้องน้ำสาธารณะ มีร้านค้า ร้านอาหารที่เราสามารถนั่งรับประทานได้ มีทางเดินรอบชายหาดสวยงาม จัดภูมิทัศน์ได้น่าชมมาก เป็นพื้นที่ที่ให้บริการชุมชนของเทศมณฑลยอร์ก และกรมอุทยานแห่งชาติ รักษาชายหาดและพื้นที่ ให้สะอาดและปลอดภัยที่สุด แต่ก็มีข้อห้ามเหมือนกันค่ะ เช่น ไม่ให้มีแอลกอฮอล์ ไม่ให้มีสุนัข ตกปลาบนโขดหิน ห้ามปล่อยนกปล่อยปลา หรือให้อาหารเมล็ดข้าวนก เป็นหาดทรายสวยงามที่เหมาะสำหรับเป็นที่พักผ่อนของครอบครัว เป็นสถานที่ร่มรื่น สนุกตื่นเต้นกับการผจญภัยและสัมผัสหาดทรายที่ละเอียดอ่อนได้ดีเยี่ยม ยอร์คทาวน์ อดีตเคยเป็นเมืองท่าเรือยาสูบที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน ปัจจุบันยอร์คทาวน์เป็นส่วนหนึ่งของทรัพยากรระดับชาติที่ล้ำสมัยที่เรียกว่าสามเหลี่ยมประวัติศาสตร์ ประกอบด้วยเมืองเจมส์ทาวน์ ยอร์คทาวน์ และวิลเลียมส์เบิร์ก ในการใช้ชีวิตผสมผสานร่วมสมัยเข้ากับความนิยมและการอนุรักษ์มรดกทางวัฒนธรรมอันยาวนานของชุมชน สาระดีๆจากคลิปนี้ นอกจากเพื่อนๆจะได้เห็นความงามของดอกไม้ ในช่วงกลางฤดูใบไม้ผลิและหาดทรายที่สวยงามแล้ว ยังได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาของอเมริกาในสงครามปฏิวัติก่อนได้ประกาศอิสรภาพด้วย ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม พบกับสาระดีๆในต่างประเทศกับ KT คลิปหน้า สวัสดีค่ะ